สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักฮักแพงทุกผู้ทุกคน เอาแม่กับลูก
สวัสดีค่ะ
วันนี้ว่าได้ไปโรงเรียนเนาะแม่เนาะ
อ้าววันเสาร์ใครจะพาไป
วันเสาร์พี่น้องว่าได้ไปโรงเรียน วันนี้
บ้าน
สิพานไปใส่ปะนี่ครับ
บ้านบ้าน ไปพากันหา อยากกินข้าวพี่น้องไปหากินข้าวก่อน
หากินข้าวพี่น้องวันนี้เพิ่น ว่าเพิ่นอยากพาไปหากินข้าวทั้งนอกพี่น้อง พร้อมกันหรือยัง
พร้อมแล้ว
จับดีๆ
ไป
ไปพี่น้อง เปิดประตูรีโมทเรียบร้อย ไปพี่น้องวันนี้ แม่ผมลงไปเปิดประตูรีโมทแล้วไปไปไป วิทย์ปลามันนี่ไปเพิ่นเข้าเจ้ากำลังสิเฮ็ดอีกพุ่นน่ะหลังหนึ่งเทียงหน้าใหญ่เพิ่นพี่น้องเพื่อนบ้านพี่น้องเห็นบ่ อ่าเห็นบ่ ซูมไปเบิ่งมัน อ่าเห็นบ่เพิ่นกำลังสร้าง พี่น้อง ว่าเบิ่งตลาดผลไม้
นี่สุกกำลังดีเลยใช่ไหมคะจ้า กรอบนอกนุ่มใน
นี่พี่น้อง
มันหวานนะโอเค
<laughs> นี่แบบว่านั่นจับพ่อยุบลงจังหน่อยไม่ใหญ่แบบเอามือโยนยุบเขานิดนึงสินะ
โอเค กรอบนอกนุ่มใน
เออครับ
อันอันเอ้ยแง่งแง่งให้กับพ่อด้วยค่ะว่าพ่อ
เพื่อน เออ เออเดี๋ยว
เดี๋ยวได้ได้แป๊บนึง
ให้น้องม่อนเอามือยู่เอานะเออแบบนี้เขาจังมาจากแม่นบ่แม่เออเพราะว่าคันเฮายู่เอาเขาจังฮู้จักว่าเขามากินซ้ำใดเออ
เออได้อยู่
พี่น้อง มีหมดนะพี่น้อง คนหลากทางใหม่ สร้างเอา
เลือกเองเนื้อเนื้อ
<laughs> ทำเงาะกันไร
โลแปด
โอ้มาแต่อัน ผมกับมาอยู่มุกดาหารนี่กันไร
หนึ่งจุดแปดบวกหนึ่งจุดห้าสามโลสามคูณร้อยสี่สิบ
เป็นเจ้
สองสี่ร้อยหกสิบจ้ะ
แม่มาจังสี่ร้อยกว่าบาท
ฝรั่งไหมโลสี่สิบเลย
โอ้เอาแตะทุเรียนใหญ่มื้อนี้ครับ
เอาบ้างเช้าเงิน
มา
ตลาดโคกสุวรรณเด้อพี่น้องอันนี้ก็ได้ หมองผ้าน้องอ้นมาซื้อแหละทุเรียนนะ
อ่ะแม่ลูกเฮ็ดหยังมานี่ครับ
อยากนอนมาหอนเฮือนแล้วก็แม่ก็อาบน้ำอาบในให้เปลี่ยนชุดสวยสีชมพูพี่น้องค่ะ เลยสิเอาขึ้นนอนนะบัดนี้เพิ่นอยากนอนแฮง อืมกินซะลูกกินซะ
นอน นอนช่วง
เพราะว่าเพิ่นตื่นแต่เช้าเมื่อเช้านี่เพราะว่าหยังเพิ่นคิดว่าแม่ตื่นแม่ตื่นแล้วลูกน้ำก้นแม่เจ็ดโมงเช้านี่เพิ่นว่าเพิ่นสิได้ไปโรงเรียน
อืม
เอาชุดนักเรียนมาให้แม่ใส่ให้ว้าย
<laughs> เอ้ยแทน
มันบ่ได้ได้ลูกว่ะ
เพิ่นคิดว่าเป็นวันที่พาไปโรงเรียนบ่
เออ อยากใส่ไรไห้ไรพี่น้องเอ้ยเอาเกิบมาให้ใส่ วันเสาร์วันหยุดหนู
เด็กน้อยเนาะกันสิเว้าเนาะพี่น้องแทนที่สิให้งอแงไปโรงเรียนอันนี้บ่บ่ให้เด้ มีแต่อยากแต่งโตวเนาะแม่เนาะอยากใส่ชุดนักเรียนในพี่น้องตื่นเช้ามาเพิ่นจำได้แม่ย่างเข้าน้ำย่างน้ำก้นต้อยต้อยต้อยเลยเด้
แทนที่สิให้บ่อยากไปโรงเรียนละว่าหนึ่งพ่อก็ได้
อืม เออ แทนที่สิให้บ่อยากไปโรงเรียนนั่นล่ะ
อืม
มาได้แท้บัดอยากไปเด้พี่น้องอยากไปเล่นน้ำหมู่
อันนี้นอนในห้องต้องดูดขวดนมพี่น้อง
อืมดูดอันป้องบ่ได้เพิ่นบีบเล่น
ดูดป๋องอยู่ข้างนอกถ้าอยู่ข้างนอกนะให้กินแต่ป๋องเพราะว่าถ้าอยู่ในห้องบ่ไหว
แม่น
บีบสะบัดเทียงเนี่ย
อืม
กินน้ำเฮียน้ำ
แม่น อันนั้นวันจันทร์พุ่นแหล้ววันนี้พอแล้วบ่ได้ถ่ายคลิปสุนักเรียนในกันมื้อวันศุกร์ไว้สิถ่ายไปโรงเรียนวันที่ห้าเนาะมื้อวันศุกร์เนาะ ไปในวันที่ห้าเนาะมื้อวันศุกร์บ่ให้ถ่ายพี่น้องกวนงอแงพอแล้วบ่ได้ถ่ายวันนี้ซ่องเพิ่นก็สิถ่ายกับวันจันทร์เนาะเด้อพี่น้อง บ่เวทีถ่ายเพิ่นแต่งตัวไปโรงเรียนแต่ละมื้อให้ป้าลุงเพิ่นเบิ่ง เป็นคอนเทนต์ไปโรงเรียนเพิ่นแหละเนาะแม่เนาะ <laughs> เออ แต่ก็ขอบคุณพี่น้องเด้อพี่น้องเบิ่งงาน ยอดวิวยอดหยังก็ขอบคุณหลายๆเนี่ยเพิ่นแต่งตัวไปโรงเรียนเพิ่นแต่ละมื้อ เอากินกินอิ่มแล้วนอน นอนช่วงนี้ตื่นช่วงใดล่ะแม่บัดนี้
สี่ห้าโมงพุ่นละ
เมย ถือมาแล้วก็กวนนะบัดนี้เอาสินอนก็นอน
ช่วงบ่าย ช่วงบ่ายเด้
คันบ่อนเปิด
อาบน้ำมาตัวเพราะว่าเปื้อนแทน
ท่อทัดให้
เปื้อนขี้ดิน
ยากเด้พี่น้อง
แซ่บบ่เฮ้ย
มันมาเป็น
กินข้าวอ่ะลายแน่นอน
สาวมุกดาหารเต็มโตแล้วเด้
ปูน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 
ตะกี้น่ะ งามที่สุดในอำเภอแก่ง บัดนี้มางามที่สุดในอำเภอเมืองเลยบัดนี้ <laughs> เออ
โนนสะอาด งามที่สุดบ้านโนนสะอาด
เออ
ตีลูก
รอที่สุดกับไอ้หนึ่งไอ้แบงค์ <laughs> เพิ่นมีน้ำกันอยู่สามชีวิต เมื่อกี้ก็เห็นนะเด้เพิ่นมาแต่เบิ่งบุญบั้งไฟอ่ะเพิ่นขี่สวนไปเนี่ยนะ
ขี่มาส่วนอยู่ต้องผ่านไปฮ้อนแดดอยู่เที่ยงมันบ่าย
เออ ฮ้อนแดด แดดจัดแห้ง
นอนเด้อบัดนี้เด้อ
อืม
เขาบ่นอนก็บ่ต้องนอน ฮะ
ขอบคุณขอบใจเด้อพี่น้องส่องบ่าวเพชรสาวมนต์เฮาก็
พอละ
หมื่นซับแล้วค่ะ
อืมอารมณ์ดีแล้วล่ะ
ขอบคุณในไลน์ขอบคุณจากใจเด้อพี่น้องที่ ยังเบิ่งเป็นกำลังแรงใจให้เนาะแม่เนาะ
ใช่
หนึ่งสองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ สาม สองสามสี่ห้าหก หนึ่ง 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 สอง สาม สี่ ห้า
เล่นเล่นจนเมื่อยพี่น้อง เล่นเมื่อยพอแล้วก็ นอนหลับนะครับวันนี้ เบาแห้งบ่ได้พี่น้องวันนี้ตื่น เล่นก็พอถ่ายคลิปเหมือนกันเมียแล้วก็นอนบัดนี้